สวัสดีค่ะ วันนี้นะเปิ้ลมากับคุกกี้ไส้ผลไม้หรือคุกกี้ไส้สับปะรดเปิ้ลใส่พิมพ์รูปกระต่ายนะคะ กดออกมาสวยๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายค่ะ แป้งร่วนเบาและหอมเนยมากๆค่ะ ปริมาณไส้และแป้งกำลังพอดีนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ แล้วอบออกมานะคะ ยังเป็นทรงสวยลายยังคงคมชัดอยู่เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
เนยที่เราจะใช้นะคะ เป็นเนยนิ่มแต่เย็นนะคะ กดไปนี่เป็นรอยนิ้ว แต่ว่าไม่เละละลายนะคะ นะใช้เนย100 กรัมค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลไอซิ่งร่อนก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเขาชื้นๆนะคะ ตีเนยกับน้ำตาลแค่พออ่อนตัวนะคะ ใช้ความเร็วกลางถึงต่ำนะคะ ใครใช้เครื่องใหญ่หรือทำหลายสูตรใช้เครื่องใหญ่หัวตีใบพัดนะคะ หรือหัวตีใบพาย นะคะ ใช้เครื่องเล็กก็ใช้หัวตะกร้อธรรมดานะคะตีแค่พอเข้ากันและเนยอ่อนตัวค่ะ ไม่ตีจนเป็นครีมนะคะ ตีเนยประมาณนี้นะคะ แค่ 2-3 นาทีนะคะ ไม่ตีจนฟูเป็นครีมนะคะ จากนั้นนะคะไข่แดง1ฟองค่ะ ไข่แดงใช้ใบใหญ่นะคะ ชั่งให้ได้ 20 กรัมนะคะ ถ้าไข่แดงฟองเล็กหรือไม่ถึง 20 กรัม ก็เติมไข่ขาวให้ได้ 20 กรัมนะคะ ตรงนี้สำคัญเพราะว่าน้ำหนักขนมในสูตรจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ ตีแค่พอเข้ากันค่ะ โอเค ตีประมาณนี้นะคะ ไม่ฟูขาวนะคะ เนื้อประมาณนี้ บีให้ดู นะคะ แค่เข้ากัน ดีเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนในส่วนของของแห้งลงไปนะคะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ นมผงค่ะ นมผงจะเห็นว่านี่เขาจะมีจับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ เราถึงจะต้องร่อนนะคะ ส่วนใหญ่นมผงจะชอบจับตัวกันเป็นก้อน แล้วจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้พยางคุกก่อนนะคะ เล็กน้อยเพื่อเวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ ใช้สันพายนะคะ ค่อยๆกด ให้เขาเข้ากัน เมื่อไม่ค่อยมีผงแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตีความเร็วต่ำตลอดเวลานี้เปิ้ลใช้ความเร็วต่ำนะคะ ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเลยนะคะ แล้วทุกขั้นตอนก็ตีแค่พอเข้ากันนะคะ โอเคเมื่อตีเข้ากันหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เนื้อจะเป็นร่วนๆแบบนี้นะคะ นี่ จะเป็นร่วนๆแบบนี้นะคะ ไม่ เหลวไม่นิ่มแฉะนะคะ นี่กดเอาพยายามกดแล้วเขาเป็นก้อนแต่ก็ร่วนๆนะคะ ไม่นิ่มไม่แฉะนะคะ ร่วนนิ่มแต่ว่าไม่แฉะไม่เหลวนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อ จะหยิบให้ดู นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่เราหยิบมาบี้ได้นะคะ แบบนี้ นะคะ ไม่เหลวไม่ติดมือจะเห็นนะคะว่าเนี่ยว่าบี้แล้วต้องไม่ติดมือ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต้องไม่ติดมือนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค มันเอาพลาสติกนะคะ คลุมพักเอาไว้นะคะ เอาแช่ตู้เย็นนะคะ ระหว่างที่เราเตรียม ปั้นไส้นะคะ แช่สักประมาณ 15 นาทีอย่างต่ำนะคะ หรือครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่มีเวลาเราสามารถแช่เก็บเอาไว้ได้นะคะ 1 เดือนนะคะ ในช่องธรรมดานะคะ แต่ว่า จะคลุมผ้าแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องใส่กล่องนะคะ ปิดฝาให้สนิทเรียบร้อยนะคะ เวลาปั้นไส้นะคะ เปิ้ลจะใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็แตะน้ำมันนิดนึงนะคะ น้ำมันพืชเล็กน้อยนิดเดียวเพื่อที่ให้ไส้ไม่ได้ติดเหนียวไปทั่วเท่านั้นเองนะคะ เปิ้ลจะปั้นอยู่ที่ประมาณ 12-15 กรัมนะคะ นี่แล้วแต่ชอบด้วยนะคะ สูตรหนึ่งได้คุกกี้ 15 ชิ้น เราก็จะปั้นไส้ 15 ชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ทำในส่วนของไส้เสร็จแล้วนะคะ 15 ชิ้นนะคะ นะแป้งที่เราแช่เย็นเอาไว้นะคะออกมาเดี๋ยวเราจะชั่งนะคะ 25 กรัมต่อ 1 ชิ้นนะคะเปิ้ลใช้ช้อนธรรมดานะคะตักขึ้นมา เปิ้ลไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ จะให้ดูว่าแป้งเนี่ยไม่ติดมือจริงๆ ไม่ติดมือนะคะเนี่ย ปั้นแล้วไม่ติดมือนะ นี่แป้งปั้นเราก็ไม่ติดมือนะคะ ชั่งนะคะ25 กรัม ใครจะชั่งแป้งแยก ปั้นเป็นก้อนๆก่อนแล้วก็ค่อยห่อและปั๊มพร้อมกันทีเดียวก็ได้นะคะหรือว่าใครจะปั๊มไปปั้นไปก็ได้นะคะเนี่ยนะคะแป้งนะคะจะนิ่มนี่ให้ดูว่านิ่ม แต่ไม่เละไม่ละลายและไม่ติดมือนะคะ พิมพ์กดขนาด50 กรัมลายกระต่ายนะคะเปิ้ลไม่ได้จุ่มแป้งที่พิมพ์นะคะถ้าโดยังเย็นเขาไม่ติดพิมพ์แน่นอนนะคะเปิ้ลหยิบมา1ก้อนนะคะกำแบกำแบนะคะ นะแล้วก็เปิดแป้งนะคะใส่ เข้าไปไส้นะคะแล้วก็ค่อยๆ ให้เขามาปิดด้านบนนะคะนะเก็บให้สนิท คลึงเล็กน้อยเปิ้ลจะคลึงเป็นรีเล็กน้อยนะคะเนื่องจากพิมพ์ของเปิ้ลเนี่ยเป็นรูปวงรีนะเปิ้ลใส่เข้าไปในพิมพ์นะคะ นะจากนั้นเปิ้ลวางนะคะ แล้วกดค่ะ1ทีนะคะ2 3 4เปิ้ลย้ำนะคะแล้วก็ ค่อยๆเอาออกมาค่ะ นี่ก็จะได้รูปกระต่ายแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะวางเรียงบนถาดอบค่ะเอาแป้งขึ้นมานะกดตรงกลางให้เป็น ร่องแบบนี้นะคะวางไส้ลงไป นิ้วโป้งดันไส้นิ้วชี้ดันแป้งหมุนไปรอบๆค่ะ นะคะนิ้วโป้งดันไส้ลงไปนิ้วชี้ดันแป้งขึ้นมาหมุนไปรอบๆ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะคะ นี่ได้แล้วนะ คลึงให้กลมๆค่ะ นะคะ กดค่ะ เห็นไหมคะเปิ้ลไม่ได้ทาแป้งที่พิมพ์แล้วก็ขนมไม่ติดพิมพ์นะคะสำคัญแป้งต้องเย็นนะคะถ้าทุกอย่างเย็นจะไม่ติดพิมพ์นะคะไม่ติดเลย หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะเราจะยังไม่อบทันทีนะคะเอาไปแช่เย็นก่อนนะคะอย่างน้อย15นาทีนะคะหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะสำหรับบางบ้านที่อากาศร้อนมากๆนะคะหลังจากเราแช่เย็นแล้วนะคะเราก็ค่อยไปวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบนะคะนะแช่เย็น แล้วก็เอาออกมาอบทั้งเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลเอาคุกกี้ออกจากตู้เย็นแล้วนะคะเตาก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเข้าอบทั้งเย็นๆเลยนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าแช่ พอแล้วนะคะหยิบมา1ชิ้น นะคะจะต้องดูว่ากดนี่กดเบาๆนะอย่ากดแรงกดแล้วเขาไม่ยุบไม่เป็นรอยมือ นะคะเนี่ย กดแล้วเขาไม่ยุบไม่เป็นรอยมือแล้วก็เนียนดีไม่มีเนยละลายนะคะนะแล้วก็ยังมีความเย็นนะคะเดี๋ยวเราเอาเข้าอบเลยนะคะทั้งเย็นๆเลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะนี่น่ารักมากเลยนะคะไม่มีแตกแล้วก็ สีสวยมาก นะคะนี่อบสุกออกมาแล้วค่ะหอมเนยมากๆนะคะใช้เนยดีๆทำหอมมากๆนะคะไม่ต้องใส่วานิลาเลยนะคะสูตรนี้นะคะนี่ร้อนๆแต่เดี๋ยวจะให้ดูนี่เปิ้ลอบถาดดำนะ ก้นก็ไม่ได้ดำนะคะอันนี้เป็น อะไรล่ะกีวีเนาะ นะคะอบถาดดำก้นก็ไม่ดำนี่ก้นสวยงามนะคะนะโอ้ยร้อนมากๆโอเคเดี๋ยวเราพักเอาไว้สัก 3-5 นาทีนะคะให้เขาเย็นบนถาดแล้วก็ค่อยเอาออก ไปวางผึ่งบนตะแกรงนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ